สกายวอล์กพุทธมณฑลสุพรรณบุรี สวยงาม พระพุทธรูปตรงหน้าผาพอดีเลย วัดเขาทำเทียม อะไรเขาทำเทียม ตรงสีทองทองไม่รู้คืออะไรเหมือนน้ำตกแต่เหมือนจะเป็นแร่สักอย่าง บรรยากาศโดยรอบก็สวยงาม ตรงนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ สกายวอล์ก น่าจะทำยังไม่เสร็จ ถ้าเสร็จแล้วน่าจะคนเยอะกว่านี้อยู่ สวยงามครับสวยงาม แลนด์มาร์คของอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีนะครับ มีพระพุทธรูป องค์ใหญ่หน้าผาเลย แต่อากาศกำลังร้อนครับ